แป๊บนึง200,000เมื่อกี้นี้ที่ผ่านมาโปนะเราประมูลกันอย่างนี้เนี่ยปรากฏว่าทางด้านนอกของฮอเนี่ยนะ ใจเขาอยากร่วมบุญกับเราด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะฮะเราได้ส่งทีมงานไปประจำการด้านนอก
ครับ
เพื่อที่จะวอบอกเข้ามาว่าใครไฟและอยากจะร่วมบุญกับการบริจาคครั้งนี้ให้มากกว่านั้นอีกไหมดังนั้นรอบนี้นอกฮอครับสู้ๆนะ จาก 200,000 ครับอาโปขอสัญญาณอีกรอบนึงดีกว่า
ประทับใจมากขอบอกรักคนเมื่อกี้ก่อนว่าเป็นคนที่ น่ารักมากแล้วก็ มีจิตใจที่สวยงามมากขอบคุณมากๆครับคนแทนผู้ป่วยที่มีไวรัส HIV นะครับขอบคุณมากครับผมแล้วก็ทีนี้เราไปที่ถึง แฟนๆข้างนอกบ้าง มาพร้อมนะฮะทุกคน 3 2 1
ครับ
ด้านซ้ายค่ะ
ว่าไงครับเสื้อแดงครับ
เท่าไหร่คะ อะไร
220,000มีใครมากกว่านี้ครับ 220,000กันนะคุณ ชูมือขึ้นมานะมองไม่เห็นนะ ตรงนี้ก่อนนะ 250,000ครับ
ว้าว
ตรงไหนต่อครับต่อไหมฮะ 250,000มาต่อได้เลยครับต่อได้เลย ระหว่างนี้อาโปครับอยากจะบอกอะไรกับ ในเมื่อเราอยู่ในการบริจาคเนาะอยากจะบอกอะไรหรือส่งกำลังใจให้กับผู้ป่วย HIV กันบ้างหรือเปล่าเพราะว่าเชื่อว่าเขาต้องพบเจอกับประสบการณ์ที่เราอาจจะ ไม่รู้ว่าเขาเจออะไรบ้างนึกออกไหม
คือต้องบอกว่า อะไรครับ200,000
260,000 260,000 โอเคทางด้าน
260,000 260,000ก็อยากจะบอกว่าผู้ป่วย HIV อ่ะ จริงๆแล้วคล้ายๆกับคนที่เป็นโรคเบาหวาน คือเขาอ่ะไม่ได้อยากเป็นหรอกแต่ว่ามันดันเกิดขึ้นกับเขาซึ่ง มูลนิธิ พริบตาเนี่ยที่เรา
ครับผม
cooperate กับเขาเนี่ย
ครับ
เราก็จะนำเงินทั้งหมดแบบที่ไม่หักเลยเนี่ยไปช่วยมูลนิธินี้
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มีไวรัสตัวนี้ HIV ก็สามารถเข้าไปที่นี่ได้เลยเขาจะจัดยาให้ทุกๆเดือนเขาดูแลเป็นอย่างดีโดยที่แบบว่า
ครับ ครับ
เขาไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยคนที่รับไปซึ่งจริงๆแล้ว คนที่มีเชื้อ HIV อ่ะ เขาแค่รับยาแล้วเขาใช้ชีวิตได้ปกติเลย
หลังจากนั้นอาจจะมีงานวิจัย
ครับ
มีนวัตกรรมต่างๆออกมาจากมูลนิธิพริบตา
ครับ
ออกมาอีกก็ได้จากเงินที่เราระดมทุนเพื่อไปช่วยเหลือเขาเนาะ
ใช่ ซึ่งก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งโปแล้วก็ Be On Cloud คือเราจะพูดเรื่องนี้กันเบื้องหลังเสมอว่าเราอยากทำอะไรเพื่อ สังคมเพื่อโลกเราอยากให้คือเราเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคนเขามีความสุขอะแล้วเขามีความสุขกันเยอะๆอะโลกมันจะน่าอยู่ ก็แบบว่าดีใจมากที่วันนี้ได้ทำบุญร่วมให้พร้อมกับทุกคนขอบคุณมากๆจริงๆครับขอบคุณจากใจมากๆครับ
ขอบคุณมากเลยครับปรบมือให้ตัวเองหน่อย เรามาทำให้โลกนี้มันน่าอยู่ไปมากขึ้นด้วยกันดีกว่าเนาะโอเคจากเมื่อกี้เท่าไหร่ครับ 260,000 บาทครับ 260,000 บาทครับถ้าต้องการประมูลนะครับยกมือคุณขึ้นมาครับผม 260,000 บาทครับ สิ่งที่คุณจะได้นะครับรางวัลการประมูลนะครับก็จะเป็นเสื้อวอลพร้อมลายเซ็น ของทั้งอาโป และ มาย ภาคภูมินะครับ คุณมี่ครับ 300,000 บาทครับ
มากครับ
ขอบพระคุณแทนผู้ป่วย HIV ด้วยนะครับผมทุกคนเลยนะครับอ่ะ 300,000 บาทครับถ้าใครคิดว่าคุณอยากจะร่วมบุญครั้งนี้ไปพร้อมกับ KinnPorsche The Series นะครับผมยกมือคุณขึ้นมาครับ 300,000 บาทครับตอนนี้ ด้านนอกเหรอ 310,000 บาทด้านนอกพอสู้ตาย ขอบคุณครับ ด้านนอกพอสู้ตายครับ 310,000 บาทครับตอนนี้ 310,000 บาทครั้งที่หนึ่งครับ
ครับ 310,000 บาท ครั้งที่สองครับ และ
330,000 บาทครับผม
ครับ
รู้สึกตอนนี้
ผมรู้สึกเรียกว่าทุ่มทุนมาก
มันอธิบายไม่ถูกนะ
ใช่เพราะว่า ทุกๆครั้งแบบ ตั้งแต่แบบ KinnPorsche launch ออกไปเนี่ยแล้วแบบว่าเล่นคอนเสิร์ตจนกระทั่งมาวันนี้ได้เจอทุกคน รู้สึกว่าแบบมันทุ่มทุนมากมันรู้สึกว่าเราส่งต่อความรักกันไปมาแต่ครั้งนี้คือเราส่งต่อความรักกันไปแบบเป็นรูปธรรม มากกว่าครั้งอื่น
ครับผม
รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจแทนทุกๆคนด้วยครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานนี้นะ
ครับผม สุดยอดครับอาโปและตอนนี้ด้านนอกสู้ตายครับผมตอนนี้ 340,000 บาทจากข้างนอกครับ
สุดยอดค่ะ
ไม่รู้ตอนนี้ไมค์เขาดูอยู่เขาจะรู้สึกยังไงบ้างเหมือนกันเนาะ
ผมว่าเขาดูอยู่
อาโปใกล้ชิดกับเขามากๆนะโปเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคิดว่าตอนนี้เขาจะรู้สึกดีขนาดไหนอ่ะ
ถ้าเกิดพูดจากความที่
ในมุมมองของเรา
คุ้นเคยกันมานะผมว่า เขาอาจจะนั่งน้ำตาซึมอยู่ น่ารักมากเพราะเขาเป็นคนที่แบบมักจะเก็บความรู้สึกแล้วพอเขาอยู่บ้านเขาเห็นแบบแววตาแฟนๆเห็นความตั้งใจแฟนถึงวันนี้แบบทุกคนแบบ แบ่งสิ่งที่ตัวเองมีให้กับแบบคนอื่นๆอีกผมว่าเขาประทับใจมาก
นะครับผม ทีหนึ่งดีกว่าส่งกำลังใจไปให้ มาย ภาคภูมิหนึ่งทีได้ไหม โอเคครับ 340,000 บาทครั้งที่หนึ่งครับ
340,000 บาท ครั้งที่สองครับ
530,000 บาท เป็นการสื่อสารที่มันอาจจะยากนิดนึงนะฮะเราอยู่กันไกลมากๆครับผมดังนั้นเนี่ยขออนุญาตแก้ไขนิดนึงอัปเดตตอนนี้ใครสู้ต่อต้องสู้แล้วนะเพราะว่า ประมูลอยู่ที่ 350,000 บาทครับผมตอนนี้ เอาล่ะ 350,000 บาทครับผม ถ้าสู้ต้องบอกมาแล้วนะตอนนี้ 350,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
350,000 บาท ครั้งที่สองครับ ข้างนอกว่าไงข้างนอกฮอล
แก้ตัวไม่ได้แล้วนะ 350,000 บาทปรบมือให้กับคุณพี่ท่านนี้ด้วยครับ ขอบคุณมากๆนะครับร่วมสนุกกันนะฮะกับพี่ยอดข้าวกับ KinnPorschetheseries นะครับผมในการ send off ครั้งนี้อาโปครับบอกความรู้สึกอะไรหน่อยเพราะว่าเงินก้อนนี้จะเอาไปช่วยเหลืออาจจะเอาไปต่อชีวิตใครหลายๆคนได้อีกเยอะเลย
ก็ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากแล้วก็ ขอบคุณแทนทุกๆคนที่เขา ได้รับการต่อชีวิตตรงนี้ไปได้รับการต่อความรู้สึกดีตรงนี้ไป ก็ สมมติว่าถ้าโปเป็นคนนั้น โปคงจะรู้สึกว่าเหมือนได้ชีวิตใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ อยากจะ ใช้ชีวิตที่มีต่อไปให้เต็มที่ที่สุด ก็ ขอให้มีชีวิตที่สวยงามงดงามครับขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
เอาละครับเดี๋ยว เราจะ โอเคครับเดี๋ยวให้อาโปลงไปพักผ่อนก่อนนะครับขอเสียงส่งอาโปหนึ่งที ขอบคุณครับ